ถ่ายรูปแล้วติดคนเยอะแยะเลยค่ะ รูปนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ติดสายไฟฟ้ารกรุงรังไปหมดเลยค่ะ หรือรูปของเต็มโต๊ะ แต่เราอยากได้แก้วกาแฟแค่แก้วเดียวค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้ามีแอปพลิเคชันที่แค่คลิกเดียว ก็เสกรูปสวยลบของที่ไม่ต้องการออกให้เราได้แล้วค่ะ วันนี้น้ำหวานมีแอปพลิเคชันดีๆ มาสอนอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจ YoungHappy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวานยังแฮปปี้ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Snapseed กันก่อนค่ะ พี่ๆที่ใช้ระบบ iOS นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ค่ะ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่ใช้ Android นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ พิมพ์คำว่าแอป Snapseed นะคะ ลงไปในช่องค้นหาค่ะ จากนั้นกดคำว่าติดตั้งได้เลยค่ะ รอจนติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ พี่ๆจะเจอกับหน้าจอโล่งๆเลยค่ะ ที่มีปุ่มรูปเครื่องหมายบวกนะคะ ให้กดเครื่องหมายบวก1ครั้งค่ะ เพื่อเลือกรูปที่เราต้องการจะแก้ไขขึ้นมานะคะ กดอนุญาตให้แอปเข้าถึงรูปบนโทรศัพท์มือถือของเราก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกรูปที่เราต้องการขึ้นมาได้เลยค่ะ ตัวอย่างค่ะ วันนี้นะคะ น้ำหวานจะเลือกรูปนี้ค่ะ เป็นรูปของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่ว่ามีต้นไม้ค่ะบังอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าน้ำหวานอยากได้รูปท้องฟ้าโล่งๆนะคะ ที่ไม่มีต้นไม้ค่ะ ให้พี่ๆนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าเครื่องมือค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าแก้ไขค่ะ หรือว่าสังเกตง่ายๆนะคะ จะเป็นรูปพลาสเตอร์ปิดแผลเป็นรูปกากบาทนะคะ จากนั้นค่ะให้พี่ๆนะคะ ค่อยๆใช้นิ้วของเราเนี่ยถูไปบริเวณที่เราต้องการจะลบได้เลยค่ะ ค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวัตถุที่เราต้องการจะลบเนี่ยหายไปจนหมดนะคะ ถ้าพี่ๆลบแล้วไม่พอใจนะคะ รูปที่ตัวเองลบรูปที่ตัวเองวาดอยู่นะคะ ให้พี่ๆกดที่ลูกศรย้อนกลับค่ะ เพื่อเป็นการล้างการแก้ไขก่อนหน้านี้ของเรานะคะ เมื่อพี่ๆลบต้นไม้ออกเป็นจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ จากนั้นก็กดที่เครื่องหมายถูกอีกครั้งค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าส่งออกนะคะ แล้วก็กดเลือกคำว่าบันทึกค่ะ เพื่อเซฟไปยังอัลบั้มรูปของเรานะคะ ต่อมาค่ะ น้ำหวานจะทำให้ดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ให้พี่ๆกดที่มุมซ้ายนะคะ จะมีคำว่าเปิดอยู่ค่ะ เพื่อเลือกรูปใหม่ขึ้นมานะคะ รูปนี้ค่ะจะเป็นรูปที่มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าน้ำหวานนะคะ อยากจะลบคนออกค่ะ ก็ให้พี่ๆเลือกเครื่องมือเหมือนเดิมเลยนะคะ รูปนี้ค่ะค่อนข้างมีรายละเอียดที่เยอะนะคะ น้ำหวานก็จะใช้การซูมเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้เราลบได้ใกล้ขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นนะคะ เพราะว่า วิธีการแก้ไขของโปรแกรมนี้จริงๆก็คือการที่เขาเอาภาพข้างๆมาโปะภาพตรงที่เราไม่ต้องการค่ะ สมมุติอย่างรูปนี้นะคะ สนามหญ้าเป็นสีเขียว น้ำหวานก็ต้องพยายามจิ้มตรงสนามหญ้าสีเขียว ไปตรงที่รูปคนที่เราต้องการจะลบนะคะ เพื่อให้สีเขียวไปแทนที่คนนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้สนามหญ้าโล่งๆที่ไม่มีคนอื่นแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับแอป Snapseed ลบของกวนใจได้ภาพสวยทันใดค่ะ ใช้ไม่ยากแล้วก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองใช้แล้วก็ลองแต่งรูปแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดน้ำหวานกันด้วยนะคะ แอปไหนดีเทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาว YoungHappy ได้ลองใช้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ